ป้อนดีๆไม่ใช่กินเองป้อนเนี่ยอ่ะโชว์กล้องโชว์กล้อง โอเคขอหม่ำหน่อย ในป๊าป๊ามีแล้วป้อนหน่อยป้อนคำหนึ่ง ขมดเลยนะ โอเค
อร่อยไหมคะ
ให้มันมีป้อนหน่อย นี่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 ลูกๆทำ
เฮ้ยบาไป
เดี๋ยวเย็นนี้มีกินอีก
น้ำพริกกินได้5 ชิ้นละ
อร่อย นี่ลี่ทำอ่ะลูก
ค่ะ
เก่งจัง
ลินั่งระบายสีวาดรูป
ไหนไปดูซิอุปกรณ์เจ้าทำอะไรในครัว
อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมอย่างแรก
เฟสทำไมมีควันเต็มเลยอ่ะ
น้ำแข็งแห้ง
ไว้ทำอะไร
เล่นนะ